นี่คือตามแล้ว ไม่ตกใจ สัตว์ เฮ้ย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  ทันยัง โดนโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยโดนแล้วโดน หลุดหลุดหรือเปล่า มันกัดจริงๆเมื่อกี้ ตัวอะไรวะ เนี่ยปลา นี่ นี่ โอ้โห ดูปลาครับสุดยอด ตัวเข้าแคมครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อนอ่างครับโอ้โหสุดยอดโอ้โห ก็บอกแล้วปลามันกัด โดนแล้ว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  โดนแล้วครับ ขอที่ตังหน่อยครับ ช่อนวะ ช่อน เอาเร็วที่ที่ตักมา ช่อนครับช่อนใหญ่ อะไรอ่ะหลุดพอดีอ่ะ เอา ช่อนใหญ่ครับ อืม โอ้โห เอาดิยกเข้ามามึงจะเท แล้วดู <laughs> เป็นงานอีกแล้ว ช่อนใหญ่ครับ ไซโลเลยครับ ยอด ดูนี่นะครับ สายจิบครับ เฮ้ยหลุด มันมิน อะไรครับไม่ไรหลุดหลุด เข้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ ยอดอีกแล้วครับ ยอดแล้วครับ เดี๋ยว เอาแค่เลนไว้ เออใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ อ๋อใหญ่ ไม่ใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ โอ้โหล้างเรือวิ่งเลย โอ้ย ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ว่ะ ใหญ่ โอ้ ใหญ่ โอ้ ใหญ่ โอ้ยครับใหญ่ดู ไม่ยอม ไอ้เหี้ยสายขาดทั้งมั้ง โอ้ดูดิ ยังไม่เห็นช็อกโกแลตเลย ขึ้นละ โอ้ย ใหญ่โด ดู ดูใหญ่ โอ้ยกด สวยเลย ไม่ได้เดี๋ยว โอ้ โอ้โห โอ้โห ไม่ยอมจริงตัวเนี้ย เดี๋ยว โอ้โหไอ้ท็อปมึงไอ้เท่า ย้อนดิย้อนดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ช้อนหัว โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับตัวเนี้ย โอ้โห